ความฮอตของเบลล่าปีนี้ก็คือเป็นแชมป์พรีเซนเตอร์ไหมคะหรือไงฝ่ายหญิง
โอ้ ไม่ทราบเลยค่ะ
แต่เขาทำสรุปมาปีที่แล้วคือเราก็ติดแบบ
อ๋
เทียหน้า
พร้อมอยู่แล้ว
อค่ะก็ความจริงต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนแหละค่ะที่เหมือนไว้ใจแล้วก็หลายๆแบรนด์ก็อยู่กันมาแบบนานมากหรือว่าแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาก็ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจแล้วก็ให้เบลได้เป็นตัวแทนของ
รู้สึกไงบ้างคะ
มีเคล็ดลับชนะใจลูกค้าบ้างไหมคะพี่เบลค่ะ
สินค้า คือเบลว่าสำหรับตัวเบลอะเบลค่อนข้างจะได้หมดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนเขาอยากให้ทำอะไรจะไปในทางไหนหรือแบบจะสวยจะตลกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงบทบาทที่เราเคยเล่นมาด้วยมันก็คือเหมือนแบบเขายิ่งเรียกว่าเหมือนเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยละมั้งคะก็เลย
แล้วงานแบบแนว comedy ที่เบลล่าบอกแล้วตลกตลกมีติดต่อเยอะเหรอคะ
คือก็จะมีเหมือนเข้าไปอยู่ในบอร์ดของสินค้าอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาอยากได้แบบเหมือน character ในที่เคยแสดงมาหรือว่ามีกลิ่นอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้แบบงานที่ค่อนข้างหลากหลายหลายแบบค่ะ
อันไหนถนัดกว่ากันคะสวยกับตลก
อุ้ยถนัดทุกแบบบอกแล้วว่าได้หมดค่ะ
เขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของเบลล่า รู้สึกยังไงบ้างที่ว่าคนยกให้เป็นแบบยุคของเรา
โอ้ไม่ก็มีเพื่อนๆอีกหลายคนค่ะไม่อยากอยู่คนเดียวเหงาค่ะ
<laughs>
ค่ะแล้วยังเหลือถามทุกปีเลยเนาะยังเหลือส่วนไหนที่แบบว่าสามารถนำเสนอได้บ้างคะ
ยังเหลือไหม
มีอยู่ค่ะ
อาทิเช่นตอนนี้
ติดต่อคุณพลอยนะคะที่ IG คุณพลอยได้เลยค่ะยังมีอยู่ค่ะ
<laughs>
แล้วเราแบบ
มีอยู่จริงๆ
เคยคิดไหมคะว่าพรีเซนเตอร์ไหนที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะอยู่บนเบลล่าเราได้แล้วมันมีอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้ก็ความจริงแล้วมันคืออย่างที่บอกงานของเบลค่อนข้างหลากหลายอะค่ะอย่างเช่นเหมือนพอไปบอกคนอื่นหรือว่าเช่นบอกแม่ว่าแบบอุ้ยได้พรีเซนเตอร์ใหม่แล้วนะคือเขาจะเดาไม่ออกว่าอะไรบางทีก็จะมาเป็นในรูปแบบแบบอ่ะอย่างเช่นอย่างของวันนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สายชาร์จอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบการไฟฟ้าหรือจะอะไรอย่างเงี้ยคืองานมันจะหลากหลายมากเลย
คือไม่ได้เกี่ยวแค่ร่างกายอย่างเดียวแล้วถูกไหมมันมีอย่างอื่นเข้ามาด้วย
ใช่ก็จะมีอย่างอื่นด้วยค่ะ
อืม
เบลล่านี่ก็พร้อมทำ งาน
คือไม่ใช่ว่าแบบจะไม่เลือกเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะทุกคนคือเราคิดว่าอันไหนที่มันเหมาะสมกับเราหรือว่าเรามั่นใจที่จะ
เลือกแล้ว
present ด้วยแล้วก็มันต้องเป็นในเรื่องของแบบคุณภาพหรือว่าเรื่องขององค์กรอย่างนี้ด้วยค่ะที่เราก็ต้องตรวจสอบให้มั่นใจด้วยค่ะ
ทำให้เห็นถึงว่าเป็นเบลล่าเป็นคนเคมีสาธารณะไม่ว่าจะสินค้าไหนก็สามารถที่จะเอาอยู่เหมือนกัน
ยินดีมากค่ะเข้าได้ทุกระดับประทับใจค่ะ
<laughs> ทุกอย่างประทับใจอะ
แล้ว เบลล่าสวยแพงของจริง
อุ้ย
คือสวยแพงแบบมีมูลค่า
โอ้ไม่ไม่ไม่
เบลได้นับบ้างไหมว่าปีนี้กี่ตัว
ตัวนับไหมลูก
ไม่ได้นับค่ะแต่ว่าปีนี้ก็มีเข้ามาใหม่อยู่ประมาณนึงเหมือนกันค่ะ
ก็คือจะมีอีกเรื่อย
อุ้ยก็ยังมีอยู่ค่ะ น่าจะไม่แน่ใจว่าจะมีที่ทุกคนยังไม่เห็นไหมอาจจะมีอาจจะมี
คือเยอะมากจนไม่ได้นับอะบางทีแบบทำงานเรื่อย
ไม่ได้นับค่ะ
คืออย่างบางคนเองคือดาราต้องแบบมีผลงานช่วงนั้นพอดีเราก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าเบลคือทุกช่วงเวลา
ๆตลอดเวลา
คือแบบว่าโชคดีที่เหมือนเขาเรียกอะไรแบบเหมือนคนยังจดจำที่ผลงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นแบบภาพจำหรือเวลาไปไหนไปต่างจังหวัดก็จะแบบ พ่อแม่พี่น้องก็ยังเรียกแบบอย่างเอ็นดูอย่างเงี้ยอเจ้าอะไรอย่างงี้ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆอยู่เลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
อ่ะ ทางฝั่งนี้ก็เลยอยากรู้เรื่องมู
มู
อ่าฮะ
ไปมูที่ไหนมาบ้างคะหรือว่า
คือเบลก็อย่างที่บอกนะเบลก็ทำบุญสำหรับเบลเบลเรียกว่าตามปกติ
เออ
ทำบุญอยู่เรื่อยๆอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสร้างนู่นสร้างนี่สร้างโบสถ์วิหาร
ก็จะมีหมดไม่ว่าจะเป็นแบบทางแบบเรื่องของวัดหรือจะเป็นโรงพยาบาลหรือจะเป็นแบบเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหรือเป็นเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ไหว้หมดเพราะว่าคือเหมือนด้วยงานเราและสายงานของเราเกี่ยวข้องกับหลายภาคส่วนค่ะเราก็จะต้องมีการแบบไหว้ให้ค่อนข้างครบถ้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เรียกว่าบุญส่งบุญนำพาให้เรา
อย่างล่าสุดที่ไป
โอ้สาธุ
แบบปัง
บุญพาวาสนาส่ง
สาธุ โอ้สาธุค่ะ
หรือว่า หรือว่าบุญหนุนพรีเซนเตอร์
เออ
เอ้ยแต่มีคนเหมือนถามเบลเหมือนกันนะแบบเคล็ดลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเบลจะแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าคืออย่างเวลาถ้าเบลจะแบบไหว้หรืออะไรอ่ะเบลจะมีการเล่าเรื่อง
เออ
อ่า
แบบแนะนำตัวหรือถ้าอย่างถ้าสมัยเหมือนตอนแบบตอนเข้าวงการเขาเรียกว่าอะไรแบบยังไม่ได้แบบถึงขนาดจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยละกันก็จะบอกว่าเออเนี่ยหนูจะเอาเงินไปดูแลพ่อแม่นะแบบเออให้หนูเถอะหนูเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ โอ้
ก็จะเล่าเรื่องไปค่ะแต่ว่าคือเจตนาก็คือเพื่อแบบ
เออ
ได้สิ่งดีเพื่อต่อยอดในสิ่งที่ดีด้วย
เออทุกวันนี้ยังทำแบบนี้อยู่บ้างไหม
อ่า
ก็มันก็ชินกับการพูดคุยไปแล้วค่ะ
อ่า
เรียกว่าอ้อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอน
เออ เหมือนแบบสนิทกันแล้ว
สนิทกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
หรือเปล่าไม่รู้ค่ะก็แบบ
เออ
พูดกันนานพูดกันเยอะ
แล้วมันคือการบนไหมอะครับพี่เบล
ไม่ค่อยคือไม่กล้าค่ะเป็นคนขี้ลืมมากเป็นคนขี้ลืมมากแล้วคือถ้าจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่รู้เลยว่ามาจากไหน
มา
จำอะไร
อย่าง
จากไหน
ไม่ได้เออ
เงี้ย ค่ะ
แต่ว่าก็คือปัง
อ๋อ
แต่ว่าล่าสุดคือโคราชใช่ไหมคะที่ไป
ยินดี ใช่ค่ะก็ไปได้ไปร่วมบุญสร้าง
อ่า
อาคารผู้ป่วยค่ะที่โรงพยาบาลประทายที่โคราชค่ะอันนี้ก็เป็นบุญที่ใหญ่มากๆเลยค่ะเพราะคือสร้างอาคาร9ชั้นเลยให้กับผู้ป่วยที่เหมือนเขาไม่ได้มีโอกาสในการแบบเข้าถึงการรักษาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบทางเจ้าภาพก็ทุ่มเทเต็มที่มากค่ะ
ค่ะ โอ้สาธุ
พี่เบลคะอย่างนี้มีแบบว่าเข้าฝันพี่เบลไหมว่าเราจะทำบุญอย่างเงี้ย
เข้าฝัน
เข้าฝัน
เขาฝัน
ไม่มีเซนส์ไม่มีแบบแนวนั้นค่ะ
ค่ะมีแต่ทำบุญรัวๆ
โอ้
365วันทำบุญกี่วันคะ
โอ้ย บางวันแบบรู้สึกอุ้ยไม่ราบรื่นหรือเปล่าก็กดโอน
อ๋อ
โอนเหรอ
<laughs> ก็มีค่ะก็มี
เออค่ะ
ก็คือเห็นผลทันตา ทุกครั้งที่ทำบุญ
เบลไม่รู้แต่ว่าแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ชอบทำ
หลายวัดเองก็อยากให้เบลไปเพราะว่าไปแล้วก็แบบเป็นสะพานบุญเพราะว่าก็จะ
เรื่อย
ใช
มีหลายคนไป่ร่วมในงานนั้นเยอะเหมือนกัน
อ๋อค่ะก็อันนี้ก็อีกเหมือนกันก็คือไม่ได้แบบว่าจะต้องจะไปได้ทุกงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เรื่องของคิวด้วยความเหมาะสมด้วยค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากดึงให้แบบเหมือนทุกคนแบบ งมงายว่าเออทำบุญแล้วมันจะต้องได้ดีหรืออะไรนึกซะว่าเป็นเหมือนเรื่องของความสบายใจดีกว่า
น่าจะมีหลักบ้านมาเยอะไหมพี่เบลวัดต่างๆน่าจะแบบ
คือน่าจะมีค่ะผ่านพี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบว่านอกเหนือจากการที่แบบทำบุญแล้วเขามาขออะไรอย่างเงี้ยมีไดเรกมาขอ
มีตามมีค่ะมีค่ะ
เราได้เปิดอ่านได้เห็น
เบลอะไม่เห็นเองเพราะว่าเบลไม่มีเวลาได้เช็คค่ะก็
เออ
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 จะมีแบบเหมือนผ่านผู้จัดการบ้างอย่างนี้ซึ่งก็
แต่เราก็ไม่ได้ให้หมดเนาะ เราได้ให้บ้างไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆคือต้องเป็นอะไรที่มันตรวจสอบได้ด้วย
เออ
อย่างดารา
ก็คือกลัวมิจฉาชีพ
ด้วยค่ะ
หลายคนมักจะบอกว่าหนูเดือดร้อนจังเลยขอสัก3,000ได้ไหมคะตอนนี้อะไรแบบเนี้ย
หมายถึงพวกเราตอน
นี่หนูเหรอ
มันเจออะไรแบบนี้บ้าง
นี้
ไม่ถึงใคร
ไหม ตอนนี้ขออะไรไหม
เลยเหรอตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวขอเจ้าของงานให้
พี่เบลเคยเจอแบบนี้บ้างไหมกับตัวเอง
กับตัวเบลไม่ค่อยเจอเท่าไหร่อะค่ะอืม
อ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการแบบวางตามต่างๆไม่
ส่วนมากเบลจะขอกำลังใจแบบเออขอกำลังใจให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบเออเป็นคลิปหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่จะส่งไปอะ
แล้วถ้าเจอ feel ของเงินนี่เราจะรับมือยังไง
คือเราก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีเงินค่ะ
ไม่มีเงิน
<laughs> ไม่ได้พกเงินค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยมีเงินในกระเป๋าเลยค่ะแม่บ่นตลอดเลยค่ะ
เออ
เอ้ย
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องจริงค่ะ
ไม่มีเงินในกระเป๋า
เอาจริงๆเบลล่าพกเงินเท่าไหร่อยากรู้อ่ะ
เออ
ความลับนางฟ้า
ตอนนี้เป็นจริง
วันเนี้
เปิดเผยจักรวาล
ยคือเยอะที่สุดแล้วในรอบแบบทั้งปีนี้เลยมั้งคือ1,000 กว่าบาท
อ่าเท่าไหร่
พัน
มีแบงค์พันเลย
กว่าบาท
โอ้
อย่างเงี้ยค่ะ
เคยพกน้อยที่สุดคือเท่าไหร่
5 บาทก็มี20ก็มี
เบลไม่ต้องคนที่ไหน
ไม่ไม่ ยางแตกรถพังหรือว่าระหว่างทาง
แล้วคือบางทีไปกินข้าวหรืออะไรแบบอยากจะติปที่ร้านอย่างเงี้ยก็คือควักออกมาแบบ
ค่ะ
อายเขินนิดนึงเออมีโอนไหมคะแบบสแกนไหมคะ
แล้วทำไมวันนี้ถึงเป็นพันกว่าบาทได้พี่เบล
ก็ มันบังเอิญอยู่ในกระเป๋าค่ะ ซึ่งแบบบังเอิญได้ใช้กระเป๋าใบนี้แล้วมันก็บังเอิญอยู่ใน
อ๋อ
อ๋อมันมีอยู่ในกระเป๋าอยู่
กระเป๋าค่ะ ใช่
อย่างนี้ก็คือเขาทำคอนเทนต์กันอยู่เนาะความลับของเบลล่าก็คือพกเงิน
ชีวิต
ไม่ถึง5 บาทเนี่ยหรอ
เออพกเงินให้น้อยที่สุดจะได้ไม่โดนมิจฉาชีพ
แล้วมันเคยจวนตัวถึงขั้นแบบอุ้ยจะทำยังไงดีกับมันไม่มีจะจ่ายมันเงินมันสด
เคยไหมถ้าแบบ
แบตหมด
เงินสดไม่มีอ่ะ
ถ้าเขาไม่มีให้สแกนแต่ ในกระเป๋าเราก็ไม่มี
เราก็ไม่มีข้าวจะกินละมั้งอย่างนั้นนะ
โอ้โห
โอ้
หมดเวลา
ขอนึกก่อนนะ เงินหมดแล้วเดือดร้อนไม่เคยเคยแต่น้ำมันหมดแล้วก็เครื่องดับเนี่ยแหละค่ะ
เออ
ก็อีกแล้วเหมือนกันก็คือขี้เกียจเติมน้ำมันเหมือนกันขี้เกียจพกเงินเลยอะค่ะ อะไรกันเนี่ย
หรือว่าเบลใช้ความเป็นเบลล่าได้มาเซ็น
เออเออ
เป็นแม่นายนะ
เป็นเครดิตเป็นเครดิตตัวเอง
แม่นายนะเดี๋ยวแม่นายไปจัดการ
เฮ้ยเหมือนเคยเลยอ่ะ
เคยเลย
เคยมาเคย
เคยเลยเหรอ
มันอาจจะเคยมีเหตุการณ์นั้นไม่แน่ใจบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวแบบมาจ่ายให้ทีหลังนะสัญญาเลยสัญญาเลยวันนี้
หรอ
แล้วไม่จ่ายยังไม่จ่ายยัง
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก คงจะเคลียร์ไปแล้วค่ะ
แล้วเขาเชื่อไหมว่านั่นคือเบลล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เพราะว่า
เดี๋ยวไม่ได้ปลอมตัวไป
ระดับเบลล่าไม่น่าจะ
อ๋
มีแบบนี้ไง
เครดิต
อ
มันเคยมีนะอุบิเหตุเออใช่เคยมีค่ะ
จำรายละเอียดไม่ได้ละ
หรือถ้าเรายังไม่ได้เคลียร์เขาสามารถทักมาได้ไหม
เราสามารถเช็คบิลได้ตอนนี้
มันไม่น่ามีแล้วนะคะสมัยนี้เขาสแกนกันได้แล้ว
อ๋อ เออ
อ่ะมาเรื่องความรักเนาะอ่ะ
พี่เบลขออนุญาตถาม
ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าไปเจอคุณพ่อ
คุณพ่อคุณ
อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
วิว
ก็ไปร่วมงานอีเวนต์ค่ะของ Classic Boat House อยุธยาค่ะของคุณพ่อคุณวิวค่ะคือด้วยความที่เป็นอยุธยาพอพูดถึงอยุธยาปุ๊บก็
เบลล่า
เหมือนทางแบบคุณพ่อคุณวิวแล้วก็ทีมงานก็นึกถึงเราว่าเอ้ยเหมือนมาเยือนถิ่นอย่างเงี้ยเราไม่ไปได้ยังไงอะไรประมาณนั้นค่ะก็เลยเกิดเป็นที่มา
แสดงว่า นี่คือแบบเป็นพรีเซนเตอร์เลยหรือว่ายังไงครับ
คือไปร่วมงานค่ะไปร่วมอีเวนต์ค่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อเอ็นดูเราไหมหรือยังไงเอ่ย
แต่เหมือนไม่
อ๋อคือคุณพ่อใจดีอยู่แล้วค่ะ ค่ะก็ ก็เป็นเราเองนะที่แบบว่าอุ๊ยแบบแอบเกรงนิดนึงเพราะว่าทุกสายตาจับจ้องอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเห็นว่าไป ทางครอบครัวเขาก็ไปกันครบทีมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
เหมือนเป็นการเปิดตัว่ไปในตัวหรือเปล่า
เป็นการเปิดตัวของ การล่องเรือที่อยุธยา
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการเปิดตัว
ซึ่งเราอยู่ในเรือนั้นด้วย
ซึ่งเราก็อยู่ค่ะ
หรือว่าเปิดตัวเรากับวิวอะไรอย่างนี้
ลงเรือ ไม่ เปิดตัวคู่คุณพ่อ
เออ
ใช่เพราะว่าในรูปมีแต่คุณพ่อ
ค่ะ
เออ
แล้ววิวว่าไงบ้างคะเขาว่าไงบ้างบอกอย่าเกรงหรืออะไรกันไหมเอ่ย
เอมก็ไม่ได้ว่ายังไงค่ะ
งานนี้ใครติดต่อมา คือเป็นการติดต่อส่วน
เป็นทางทีมของคุณพ่อคุณวิวค่ะ
ไม่ได้มีแบบว่าคนมา
คุณวิวมีแบบว่าส่วนช่วยอะไรการดิว
มาแบบ
การครั้งนี้ไหม
ไม่ได้มีส่วนช่วยค่ะคือเหมือน เขาเรียกว่าอะไรคือได้รับการแบบเล่าเรื่องมาก่อนหน้านี้นิดนึงอยู่แล้วว่าอาจจะมีงานนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็พอจะว่างไหมช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยเหมือน
มีเกริ่นนำมีเกริ่น
เราดันว่างพอดี
มันมีเกริ่นนำมาก่อน
เรา คือเราละครปิดแล้วพอดี
อ๋อ ไม่ได้เคลียร์คิวรอถูกปะ
ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ บังเอิญมากจริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จริงๆค่าจ้างนี่คือเป็นราคาเบลล่าหรือเป็นราคา
คุณวิว
ครอบครัว
ราคาครอบครัว
ราคา
ราคาไหน
อันนี้ไม่แน่ใจต้องถามหลังบ้าน
เออ
บอยไม่อยู่
เออ
หลายคนก็
ไปแล้ว
หลายคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นสะใภ้ไปช่วยงานอะไรอย่างนี้ว่าที่สะใภ้ไปช่วยงาน
เอาไม่หรอกคือเป็น
เขาแซวเขาแซวกันนะ
แบบว่าเป็นเรื่องของความเหมาะสมแหละคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นโลโก้ของจังหวัดอยุธยาไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือเอาจริงๆคือแบบเหมือน ว่างก็อยากจะไปร่วมไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
ก็คือไม่ได้เป็นแค่โลโก้ครอบครัว
ยังไงอะ
ก็คือแค่เป็นแค่โลโก้ครอบครัวเขาใช่ไหม
ยังไงอะไม่เข้าใจ
แต่เป็นของจังหวัดอยุธยา
เรื่องจังหวัดอยุธยาค่ะ
แล้วตอนถ่ายรูปรวมมัน feel แบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย แบบครอบครัวแบบนี้
คือไม่ได้รู้สึกแบบไปในแง่นั้นแต่ว่าก็มีเหมือนพี่ๆหลายคนที่ก็รู้จักอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าขาดคนสำคัญนะคะทำไมเขาไม่ได้ ถ่ายด้วย
ใช่ไม่ว่างค่ะติดงาน
ติดงา
ค่ะ
น
มีดีลงานต่อหรือยังคะแบบว่าโปรเจกต์ต่อไปข
งานต่อไป
งานต่อไป
องเรา
เชิญสื่อไหม
เราจะอยากเจออยากเห็น
จะได้เป็นพยาน
เบลอะก็พูดเหมือนที่ ในวงในสัมภาษณ์เลยค่ะว่าแบบนึกถึงเบลได้นะคะ
เพราะว่า
เบลยินดีค่ะเบลยินดีช่วย
เพราะเห็นเขาว่ามีจะมีธุรกิจอะไรอย่างนี้จะไปร่วมแจมเปิดตัวด้วยไหมคะ
อันนี้ก็ยังไม่ทราบแต่ว่าคือถ้าอะไรที่แบบเหมือนเหมาะสมหรือเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
งานออกมา
ก็ยินดีอยู่แล้วค่ะ
อ่ะพี่ฝากเป็นการบ้าน อยากเห็นเบลล่ายืนคู่คุณวิวต่อหน้าสื่อ
งานหน้างานหน้า
งานอะไรดีอะคะ
เออ
เราให้คุณวิวกับเบลล่าไปคิดเป็นกันบ้าน
ระวังนะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกันไปอีกปี
โอ้ แรงมาก
จะแต่งงานแล้วเหรอ
จะไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ปีนึงเลยเหรอ
อยากเห็นคู่กันในงานหน้าเดี๋ยวจะได้เจอกันอีกยาวนะ
อ๋อ อ๋อ เพราะมันยากเพราะมันยาก
เอางี้สงกรานต์ละกันให้คุณริวใส่ชุดไทย
เออ
เราใส่ชุดแบบ
โจทย์แม่ก็ยากโจทย์แม่ก็ยากอีก
ได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมมีแบบคนติดต่อหรืออะไรเงี้ยคะมีเปอร์เซ็นต์ไหมแบบว่า
เออ
FC อะไรเงี้ยรอ
คือความจริงก็มีติดต่อแหละค่ะเพียงแต่ว่าคือเหมือนยังไม่ค่อยพร้อม
อ๋อ
ค่ะ
ไม่พร้อมตรงไหนเอ่ยได้
เออมันติดตรงไหนคะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะเห็นแต่แบบว่า
คุณวิวปะคะเขาตื่นเต้น
คือ ก็อะไรประมาณนั้น
ตอบไปเลยตอบปัดไปเลยถ้าออก
เอา ถ้าออกงานคู่กันเราเขินหรือเขาเขิน
ปัดไปเลย
คงจะไม่รู้จะมันยังคิดภาพไม่ออกเลยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ
แต่เขาน่าจะชินแล้วนะเพราะว่าไปเจอแบบ
เจอคนเยอะ
อุ๊ยแต่ไม่เคยเจอแบบนี้ไง
คนเยอะแยะ
หรือเขาไม่เคยเจอแบบพวกเรา
ต้องลองดู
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 ไม่ได้ว่าพี่ๆนะคะ
หรือว่า
ต้องลองดู
หรือว่ากลัวเขาหลุดข้างรักหลอกลวง
วาย
โอ
หรือเปล่า
ว้าย
เจอกันปีหน้า
ก็เป็นไปได้
แต่เบลไม่ติดใช่ไหมถ้าเขาจะพูดออกสื่อว่าเป็นแฟน
ค่ะ
ไว้
เพราะว่าเขาอินไงก็เลยถามว่าเขา
อ๋อ
คือเอางี้ดีกว่าค่ะ เราให้เขามาก่อนเถอะนะคะ
เออ จำปานะ
เมื่อไหร่ดีนัดกันเลยดีกว่า
เออ
อุ้ยจ้างสิจ้าง
ชอบชอบ
ไม่ด้วยความที่คุณวิวเขาแบบ นามสกุลดังอะไรหลายคนก็ไม่กล้าจ้างไงแบบค่าตรงค่าตัวอะไรเงี้ยเออ
ไม่เกี่ยวค่ะ
คุยได้
ไม่เกี่ยว
คุยกันได้ใช่ไหม
อ่า
แต่ก่อนถามพี่พลอยได้เลย
ของคุณวิวก็ติดต่อพลอยเหรอ
อ๋อคืองานคู่ก็ถามพี่พลอยอ่ะ
เอาเลยอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เอาเหรอ
เผื่อ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะลองหาช่องทางเอาเองแล้วกันนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณเบลล่า
ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมแซว
หลายเรื่องหลายราวมาก